ขอบคุณฮะอันนั้นขนมอะไรอะ
ขนม
ตาล
ขนมตาล
อะไรอ่ะ
หนมเอ้ยเกี๊ยวว่าว
อืมขนมตาลอร่อยว่ะ
ถ้าเกี๊ยวว่าวอีกอะ ขนมตาลอร่อยใช่
ยี่ห้อเดียวกันแน่เลย มันหอมอ่ะขนมตาลทำยากนะมึง
ใช่ยากมาก
เห็นนะแบบใน MasterChef อะที่เขาแบบดึงดึงแล้วต้องคั้นน้ำ
เออต้องแบบ มีลูกตาล
เหมือนวังพญานาคเลย ว้าว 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 ใหญ่มากเหมือนแบบอยู่ในเมืองบาดาลนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนเรามาเปิดคลิปกันสักเล็กน้อยนะคะตอนนี้โดนัทอยู่ที่วัดมณีวงศ์นะคะจังหวัดนครนายกก็จะพาทุกคนมาเที่ยวจังหวัดนครนายกนะคะแต่เราก็มาวัดพอกรุบกริบเนาะเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยให้กับทริปนี้แต่จุดไฮไลท์ที่จะพาไปนั่นก็คือน้ำตกสาริกานะคะทุกคนตั้งใจจะมาเที่ยวน้ำตกแล้วบวกกับอากาศแบบอาทิตย์นี้เป็นอากาศเย็นเนาะอยู่ดีๆแบบกรุงเทพหรือทั้งประเทศไทยอะ อุณหภูมิก็แบบฮวบลง 5-6 องศาแบบมาได้จังหวะมากนั่นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวต่อไปเราจะพาไป น้ำตกกันนะคะ Let's go ทุกคนเราถึงที่น้ำตกสาริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจากทางเดินเข้ามามันก็จะเห็นแบบน้ำตก แบบจากไกลๆเลยอะซึ่งคุณลุงเขาบอกว่าน้ำตกอาจจะมีไม่เยอะมากแต่ถ้าฟังจากเสียงมันก็ดูเหมือนจะเยอะอยู่นะแต่ว่าตรงนี้มันเป็นแบบช่วงหน้าหนาวก็อาจจะน้อยลงกว่าปกตินะคะเดี๋ยวเราจะพาเดินกันว่าข้างในจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ถึงแล้วน้ำตกสาริกาให้จีจี้นำขบวน
ได้เลย
เฮ้ยตรงนี้ก็เล่นน้ำได้ไหม ทางเดินก็ดีนะคะ ไม่ได้เดินลำบากมาก อุ้ยเห็นเลยเหรอ ว้าย น้องปลา อุ้ยเย็นวะ เฮ้ย
เย็นไหมโอ้ยมีปลาด้วย
อุ้ยเห็นไหมมีตกน้ำตกเล็กๆตรงนั้นอะ
นี่นะคะทุกคนเราก็
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้ว
เจน
แต่แดน
ล้อเล่นมันต้องมีเยอะกว่านี้ ซึ่งอันนี้มันแค่น่าจะชั้นหนึ่งไม่ก็ชั้นสอง ขึ้นไปอีกค่ะ ต้องขึ้นไปข้างบน นิดเดียวเพื่อนสาว let's go เดินอย่างระมัดระวังนะคะ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ อันนี้คือถึงแล้วเหรอ อ๋อยังอยู่ข้างบนอีก นี่ที่เราจะไปคือตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้น ดูจากสภาพบันไดนะ แกเราต้องทำได้สิ ว้ายอีกนิดเดียว ยังไง ถึงแล้ว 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 แกถึงแล้ว โอเค เลิศ ว้าย ถึงแล้วค่ะ เราเดินมาใกล้ถึงแล้วทุกคน ค่อนข้างอันตรายเลยทีเดียวนะ อันตราย แบบค่อนข้างอันตรายอยู่อะเพราะว่าหินมัน ก้อนใหญ่สลับกันไป แต่โอ้สวยมาก เดี๋ยวเราจะไปยืนอยู่ ตรงนั้นเพื่อที่จะถ่ายรูปเพื่อความปัง
ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกสาริกานะคะ ตอนนี้เราก็กำลังถ่ายรูปให้เพื่อนวิว สวยสุดๆไปเลยเพื่อน
และจุดตรงนี้แหละค่ะก็คือจุด signature จุดไฮไลท์ จุดปักหมุดของน้ำตกสาริกาเลย ซึ่งทุกคนจะต้องมายืนอยู่บนเจ้าโขดหินก้อนนี้นะคะ ทุกคนเคยเห็นนางเงือกน้ำจืดไหม ได้เห็นเป็นบุญตาแล้วนะ <laughs> โอ้ยฉันทำอะไรลงไป แต่รูปก็ออกมาก็คือ จึ้งไหมจึ้งไหมเลิศอยู่นะพี่สาว เสร็จแล้วเรียบร้อยกับการถ่ายรูปกับน้ำตกนะคะสรรหาทำสุดๆ แล้วความแบบสู้ตายของเราก็คือปีนป่ายอะไรสนั่นได้รูปกันมาจัดหนักจัดเต็ม
มาครั้งแรกในชีวิต
และรอบหน้าไม่มาแล้ว <laughs> Next station นะคะ เราจะพาไปกินอาหารเนาะแบบว่าริมน้ำตกความน้ำตกมันก็จะมีแบบเป็นทานน้ำไหลลงไปข้างล่างอะไรเงี้ย แล้วร้านกับข้าวเขาก็จะติดริมน้ำอะไรอย่างนี้
ผมชอบไปเที่ยวสวน
เดี๋ยวจะไปดูว่า
ไปทะเลดีกว่า
จะเป็นยังไง กับข้าวเราจะสั่งอะไร
ง่ายดี
น้ำจะไหลเย็นฉ่ำหรือไม่นะคะ Let's go ค่ะ เรามากินข้าวนะคะทุกคน feel แบบนั่งแคร่เขาเรียกว่าแคร่ใช่ไหม
ใช่
แคร่แบบว่าสไตล์บ้านๆบ้างอะไรบ้าง
มาวิวเปิดยัง
มีความน้ำไหลแต่น้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ
มึงล้วน
เย็นฉ่ำสบาย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสั่งอะไรบ้าง
ๆอ๋อ
อาหารของเราก็มาเสิร์ฟแล้วนะคะ ก็จะมีพวกต้มยำ ส้มตำ คอหมูอะไร basic basic เนาะ มันก็จะมีหลายๆร้านติดกัน ก็คิดว่าน่าจะเหมือนๆกันแหละ รสชาติอาหารก็ ถือว่ามาตรฐานนะคะ กินได้ เดี๋ยวเราไปเจอกันสถานที่ต่อไปเลยค่ะ
หรือว่าจะเอาไป
แล้วเราก็มาที่คาเฟ่นะคะทุกคนชื่อว่า 2nd November อยู่ใกล้ๆกับน้ำตกสาริกาเลย ซึ่งร้านเขาตกแต่งน่ารักมาก แบบเค้กคือแบบมันคือจุดเด่นเลยอะคือแบบน่ากินมีแบบประมาณ10กว่าอย่าง แล้วการตกแต่งร้านไม่ได้แบบเป็นแบบเล็กๆเนาะมันจะเป็นใหญ่ๆ แล้วก็มีจุด spot ให้ถ่ายรูปแกเดี๋ยวฉันจะพาไปถ่ายรูปนะคะทุกคนว่ามันน่ารักแล้วก็จัดธีมคริสต์มาสกรุบกริบอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวจะถ่ายเค้กที่สั่งน้ำที่สั่งแล้วก็มุมถ่ายรูปที่น่ารักน่ารักนะคะ Let's go. ทุกคนมาตรงกระจกนี้เร็ว และสถานที่สุดท้ายที่เรามาแวะนะคะนั่นก็คือตลาดโรงเกลือนครนายก เนาะซึ่งเป็นแบบทางผ่านเส้นน้ำตกสาริกาเลย เราก็จะมาดูว่าเขาขายอะไร ถ้าดูจากตอนนี้เนาะก็จะขายเป็นพวก มันจะบอกว่าเป็น category อะไรดี ของใช้ซะเยอะ หลากหลายเลยทุกคน ลายน่ารักอ่ะเพื่อนเพื่อนต้องได้แล้วแหละ เครื่องชงเครื่องใช้อะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก อุ้ย คิดว่าต้องได้ของแล้วแหละ อุ้ยเราเจอถ้วย หรือว่าซื้ออันนี้ไปเลยสักหนึ่งจานอย่างนี้เท่าไหร่ล่ะคะ20 บาท
มันมีแหละมันต้องมี
ได้มากันคนละอย่างสองอย่างสามอย่างสี่อย่าง
อันนี้ก็เป็น อ่า
แค่ถึงรถแล้ว เราก็จะมุ่งตัวกลับกรุงเทพ
ตัว
มาดูกันว่าเพื่อนๆเราได้อะไรบ้างจากตลาด นาเอ้ยตลาดอะไรนะโรงเกลือ โรงเกลือนครนายก
จี้ได้พรมกับผ้าห่ม
อ๋อ ได้พรมกับผ้าห่ม แล้วก็ผักกูด เราก็เที่ยวมาจุใจแล้วนะคะสำหรับทริป one day trip นครนายก เราไปกัน3ที่เนาะไปวัดหนึ่งเอาฤกษ์เอาชัย แล้วก็ต่อด้วยน้ำตกหนึ่งแล้วก็คาเฟ่หนึ่งตลาดอีกหนึ่งวันนี้ เอาละพอสมควรแล้วนะกับวันนี้ จากตั้งแต่เช้า7โมงกว่าๆจนมาถึงตอนนี้เวลาประมาณ4โมงนะคะ ได้ฤกษ์กลับกรุงเทพ โอ้ยแดดเนาะสาวโอ้ยอันนี้ก็แจ้งเกินแน่ นั่นแหละโอเคเพื่อนๆเราก็สลับกันขับแล้ว เพราะว่าค่อนข้างเหนื่อยขับรถไกลนะคะทุกคนงั้นก็จบกันเพียงเท่านี้ ใครมีข้อสงสัยหรือติชมอะไรสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย
บาย
<laughs> บ๊ายบาย